อย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนองผล เหมือนตุ่มน้ำวางหงายรับสายชน ย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกลง เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินนฺโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดีเชิงบูรณาการ ฝากส่งถึงท่านผู้ชมบนโลกออนไลน์ ด้วยมิตรภาพและไมตรี ทำความดีไปพร้อมๆกันบนโลกออนไลน์นี้ เสนอเรื่อง หก วิธีทำบุญให้ตัวเองแบบง่ายๆ บุญกุศลเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญ เรามักจะได้ยินว่าบ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้บ้านไกล ชุมชนนู้นนั้นนี้ เขาทำบุญสุนทรทาน มีกิจการงานเป็นประจำ หรือประเพณีทำบุญสิบสองเดือนเรียกว่าฮีตสิบสองของสิบสี่ ก็คือมีบุญทุกเดือน หรือบางคนบางท่านก็ชอบทำบุญตอนเช้าๆเขาเรียกว่าใส่บาตรตักบาตรพระยามเช้าไหว้พระตอนเช้า เป็นกุศลเป็นบุญ หรือทำความดีแบบง่ายๆหลายอย่างท่านผู้ชมทั้งหลาย ในทางพระศาสนาท่านทรงบอกไว้ว่า อันคนดีชวนทำดีง่าย หรือคนดีชวนทำบุญง่าย แต่คนชั่วคนร้ายชวนทำดีหรือชวนทำบุญยากมากเหลือเกิน เพราะฉะนั้นเชื่อเหลือเกินว่าท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นคนดีเป็นคนใจบุญอยู่แล้ว จึงสามารถชวนทำบุญทำดีได้อย่างง่ายๆโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะเข้าใจเรื่องกุศลและความดีเป็นอย่างดีเยี่ยม มีอะไรบ้างติดตามตอนต่อไป หนึ่ง ให้ทานเป็นการทำความดีอย่างง่ายท่านผู้ชมทั้งหลาย คำว่าให้หลายคนอาจจะนึกถึงสิ่งของกินเครื่องใช้ อันนั้นคือเราเห็นประจำ เรียกว่าให้สิ่งที่เป็นวัตถุ หลายเรื่องที่เรามีหลายอย่างนะของกินเครื่องใช้ไม้สอย บางทีมีเยอะก็แบ่งไปปันไปกับคนรอบข้างญาติ บ้านชิดติดกันลูกน้องเพื่อนร่วมงานญาติร่วมบ้าน แบ่งปันสิ่งของเราได้น้ำใจและไมตรี มีคนให้เกียรติเคารพคิดถึงคนึงหา ต่อมาก็แบ่งปันความรู้ มีความรู้บางท่านมีความรู้ในด้านวิชาชีพ เป็นช่างนะ จักสานเป็นช่างปูนช่างไม้เป็นช่างตัดผมเป็นช่างเสริมสวย ก็แบ่งปันความรู้ตามโอกาสที่สามารถจะทำได้ หลายคน มีความเก่งด้านฝีมือเย็บปักถักร้อย นะประดิษฐ์ประดอย เป็นความรู้ท่านผู้ชมหลายคนมีองค์ความรู้เรื่องภาคการเกษตรภาคอุตสาหกรรม หลายคนมีความรู้ในวิชาการวิชาชีพ อาชีพหลากหลายสามารถจะบอกได้แบ่งได้ปันได้ หรือให้แรงจูงใจ เป็นธรรมะเป็นสาระเป็นความรู้เป็นคลิปสั้นๆเป็นคลิปเสียงหรือบางท่านก็ถ่ายเป็น หนังสั้นสารคดีวิดีทัศน์ให้ความรู้ให้สติให้ปัญญาหรือเป็นเกร็ดความรู้ในการดำเนินชีวิต ก็เป็นบุญเป็นกุศลท่านผู้ชมทั้งหลายสามารถทำได้บนโลกออนไลน์ ต่อมาให้เกียรติ รู้จักทักทายแสดงความเคารพรู้จักไหว้ รู้จักก้มรู้จักกราบรู้จักสมมาคารวะ เรียกว่าไปลามาไหว้มีน้ำใจ อย่างนี้ก็เป็นบุญ มันมีบุญชื่ออีกข้อหนึ่งท่านผู้ชมทั้งหลายที่มันอยู่ในข้อนี้แหละเรียกว่าไวยาวัจจมัย คือการประพฤติตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้ก็อยู่ในบุญข้อที่การให้คือให้ตัวเราเนี่ยทำตัวเราให้เป็นคนอ่อนน้อม เรียกว่ากายอ่อนน้อมวาจาอ่อนหวานจิตใจอ่อนโยน อย่างนี้เป็นบุญเพราะเราได้ให้ ให้กายที่อ่อนน้อมแก่คนที่เห็นก็ชื่นตาเมื่อเห็น ได้พูดด้วยก็มีความสุข ได้ทำกิจกรรมด้วยก็ มีความสบายใจ เพราะฉะนั้นให้เกียรติเราก็ได้เกียรติแต่ถ้าทำตัวน่าเกลียดเราก็จะถูกรังเกียจนั่นเอง นั้นบุญในข้อนี้ทำไม่ยากท่านผู้ชมทั้งหลายเริ่มต้นจากสิ่งที่ไม่ใช่วัตถุก่อน ให้เกียรติให้ความเคารพ ให้ความเป็นมิตรให้ความใกล้ชิดให้ความไว้วางใจเชื่อใจ สอง บุญเกิดขึ้นเพราะการรักษาศีล โดยเฉพาะศีลห้า ที่เรามักจะได้ยินอยู่บ่อยๆท่านผู้ชมสังเกตไหม เวลามีงานมงคลหรืองานว่ามงคลที่มีศาสนพิธี ทำไมจะต้องมีการอาราธนาศีลทุกครั้ง มันเป็นเหตุเป็น ปริศนาธรรมอย่างหนึ่งว่า ให้ระลึกนึกถึงเป็นเนืองนิด เพราะศีลห้านี่เป็นนิจศีล คือเป็นศีลที่กำกับควบคุมอยู่กับคนเรา ให้มีความสุขสงบร่มเย็น ใครมีศีลแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุข ไม่อยู่ร้อนนอนทุกข์ชีวิตปลอดภัยเพราะในศีลห้าเนี่ย มีความดีหรือมีหลักประกันชีวิตห้าข้อท่านผู้ชมทั้งหลาย ใครศึกษาแล้วปฏิบัติตามได้เนี่ย ได้ประโยชน์มหาศาลหนึ่ง ข้อที่หนึ่งปาณาติบาตเว้นจากการเบียดเบียนคนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อม เป็นหลักประกันชีวิต คือให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี อายุมั่นขวัญยืน อายุมั่นก็คือเป็นคนที่อายุยืนสุขภาพดีทั้งกายและจิต นะขวัญยืนก็คือขวัญกำลังใจในการทำงานในการดำเนินชีวิต เรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะเราไม่ไปเบียดเบียนชีวิตหรือทำลายสิ่งแวดล้อม ข้อสองอทินนาทาน เว้นจากการเบียดเบียนทรัพย์สินของคนอื่น ในทางที่ผิดศีลธรรมหรือกระทั่งผิดกฎหมาย ข้อนี้ก็เป็นหลักประกันเรื่องทรัพย์สิน เมื่อรักษาศีลข้อนี้ได้ก็จะประกอบสัมมาอาชีพสุจริต เลี้ยงตนเลี้ยงครอบครัว ทำมาหากินทำมาหาเก็บทำมาหาเก็บด้วยนะอย่าไปพูดแต่ว่าทำมาหากินมันจะได้แต่พอกินมันไม่พอเก็บมันต้องเปลี่ยนเป้าหมายให้ชัดเจนว่าทำมาหาเก็บทำมาหาสร้างฐานะให้ดีให้มั่นคง ชีวิตเราก็จะมั่นคงเพราะเรามีเป้าหมายที่ชัดเจน มันเมื่อรักษาศีลข้อที่สองได้ทรัพย์สินคนนั้นจะพอกพูนมากขึ้น นะมีเงินมีทองมีบ้านมีรถมีที่ดิน มีสังหาริมทรัพย์และอสังหาริมทรัพย์บริบูรณ์พูนสุข ไม่ถูกคดโกงในเรื่องทรัพย์สิน ข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเว้นจากการประพฤติผิดทางเพศทางกาม ข้อนี้ก็เป็นหลักประกันเรื่องครอบครัว สามีภรรยาซื่อสัตย์จริงใจรักเดียวผัวเดียวเมียเดียว เกิดความสมัครสมานสามัคคีปองดองให้เกียรติเคารพซื่อสัตย์จริงใจไม่นอกใจซึ่งกันและกัน ชีวิตก็มีความสุข ครอบครัวก็อบอุ่น เมื่อครอบครัวอบอุ่นเนี่ยครอบครัวเป็นสถาบันของสังคม เมื่อครอบครัวอบอุ่นไปที่ทำงานไปที่โรงเรียนสถานศึกษาลูกหลานก็อบอุ่น มีความสุขมีความมั่นใจที่จะเรียนที่จะพัฒนาชีวิตเป็นประชากรที่มีคุณภาพของสังคมต่อไป เพราะครอบครัวอบอุ่น ข้อที่สามมุสาวาทะเว้นจากการพูดคำเท็จ คำหยาบคำส่อเสียดคำเพ้อเจ้อ ก็เลยเป็นหลักประกัน ในด้านสังคม ในการอยู่ร่วมกันในชุมชนในครอบครัวในองค์กรในหน่วยงานทั้งหลายมีความซื่อสัตย์ พูดอะไร มีคำศักดิ์สิทธิ์น่าเชื่อถือน่าเคารพ ควรแก่การประพฤติปฏิบัติตามเป็นต้นแบบต้นอย่างที่ดี เป็นหลักประกันด้านสังคม อยู่อย่างมีความสุขได้รับเกียรติได้รับมิตรภาพ ศีลข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌปมาทฐานะ เว้นจากการดื่มเสพสิ่งเสพติด สุราเมลัย นะตั้งแต่สุราประเภทน้ำดื่มที่เป็นสุรานะ เมรัยของมึนเมา น้ำมึนเมา มัชชะก็ของที่มันดื่มเสพเข้าไปแล้วทำให้เกิดสิ่งเสพติด เป็นหลักประกันด้านสติปัญญา สติปัญญาจะไม่ถูกบั่นทอน สุขภาพจะไม่เสื่อมโทรมสุขภาพจิตจะไม่เศร้าสร้อย เพราะถ้ารักษาศีลข้อที่ห้าได้ คุณภาพชีวิตโดยรวมดีมีความสุขเรียกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีงาม ซึ่งทุกครอบครัวก็ปรารถนาและอยากได้ มันเมื่อการรักษาศีลมันเป็นคุณธรรมชั้นดี เพราะศีลเมื่อเราเว้นแล้วไม่ทำตาม เราก็ต้องไปปฏิบัติธรรมอีกห้าข้อถ้าเรียกว่าเบญจธรรม ซึ่งควบคู่กันไปท่านผู้ชมเมื่อเว้นแล้ว ก็ต้องไปทำในฝ่ายที่เป็นตรงกันข้าม ข้อที่หนึ่ง ก็ เมื่อเราไม่เบียดเบียนสัตว์สิ่งของสิ่งแวดล้อมเราก็ต้องมีเมตตามีความรักมีความปรารถนาดีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือสงเคราะห์ ข้อที่สองก็คือมีสัมมาอาชีพ ต้องประกอบสัมมาอาชีพสุจริต ไม่ผิดศีลธรรมไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ข้อที่สามก็มี กามสังวรคือเคารพให้เกียรติในคู่ครอง ในครอบครัว ให้เคารพสามีภรรยาซื่อสัตย์จริงใจไม่นอกใจ นะทุ่มเท ร่วมสุขร่วมทุกข์ อย่างเนี้ย เป็นคุณธรรม ข้อที่สี่ก็มีความซื่อสัตย์ จริงใจจริงจัง นะมีความอดทนมีความยุติธรรมซื่อสัตย์ต่อกันและกัน ไม่โกหกปิ้นป้อนต่อกัน ข้อที่ห้ามีสติสัมปชัญญะ และมีปัญญารู้เท่าทัน พัฒนาตัวให้มีคุณค่าพัฒนาจิตให้มีคุณธรรมชีวิตก็จะมีความสุขเป็นบุญแบบ ง่ายๆที่ทำได้ โดยไม่ต้องอายใคร สาม บุญที่ทำง่ายคือทำสมาธิ เพราะการทำสมาธิ สามารถทำได้ทุกที่ ที่บ้านที่ทำงานที่ไร่ที่นา หรือบ้านพักที่พัก ที่ใดๆที่เรามีสมาธิท่านผู้ชมทั้งหลายมันเป็นบุญเป็นกุศลอยู่แล้ว ขอให้มีสมาธิมีความตั้งใจมั่นในการทำงานในกิจกรรมที่เราทำ แม้จะเป็นช่วงสั้นๆห้านาทีสิบนาทีก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจใส่ใจในงานที่ทำใส่ใจในกิจกรรมที่เราปฏิบัตินั่นคือสมาธิเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิสมาธิอย่างสั้นๆแต่มันต่อเนื่องกัน และก็ ช่วงเย็นก่อนนอนนะฮะห้านาทีสิบนาทีก็ สวดมนต์ด้วยทำสมาธิได้ เพื่อให้จิตเรานั้นเกิดการได้พักผ่อน เขาเรียกว่าได้เปิดการรีแลกซ์ นะให้เกิดการผ่อนคลายของจิตใจเราที่ต้องคิดเรื่องงานเรื่องคนเรื่องครอบครัวเรื่องความรักสุขภาพนู่นนั่นนี่เยอะแยะ พอเราทำสมาธิจิตใจเราก็จะผ่อนหนักแน่นมีความสงบสุขุมลุ่มลึกจิตก็จะมีพลังที่เข้มแข็งและสดชื่นเบิกบานส่งมาถึงร่างกายและจิตใจเราด้วย ต่อมาให้อภัยเป็นทาน อันนี้ก็เป็นบุญท่านผู้ชมในข้อที่สี่เนี่ยให้อภัยเป็นทานคืออโหสิกรรม ลองสำรวจตรวจสอบลองเขียนดูก็ได้เคยโกรธใครบ้างหนึ่งสองสามเคยเกลียดใครบ้างเคยอิจฉาใครบ้างเคยนินทาใครบ้าง ลองเรียบเรียงเขียนดู แล้วก็บอกเลยเออคนนี้ให้อภัยละ ยกโทษให้แล้วหลายวันหลายเดือนหลายปีแล้วเคยโกรธพ่อแม่อ่ะให้อภัยเคยเกิดครูบาอาจารย์อ่ะยกโทษให้เคยโกรธ เพื่อนที่เรียนด้วยกันเพื่อนที่ทำงานด้วยกันน้อยใจนู่นนั่นนี่ก็ยกโทษให้เขา อ่านออกชื่อเขาแล้วข้าพเจ้าขออโหสิกรรมขอยกโทษให้นายนู้นนางนี้เพื่อนคนนู้นคนนี้ เราก็จะรู้สึกดีมีความสุขและเราก็จะได้บุญด้วยท่านผู้ชมทั้งหลายเรียกว่าอโหสิกรรม เพราะเวลาถ้าเราโกรธเกลียดเครียดแค้นชิงชังมากๆใจเราก็ร้อน ใจเราก็หงุดหงิด ใจเราก็มีความเครียดวิตกกังวลแต่ถ้าเรารู้จักให้อภัยสลัดละตัดวางออกบ้างเหมือนเราหิ้วของหนักท่านผู้ชม เราหิ้วมือขวามันก็หนักที่มือขวาพอเราหิ้วมือซ้ายอีกข้างหนึ่งมันก็หนักทั้งสองข้าง ก็เหมือนเราจองเวรจองกรรมเหมือนเราโกรธเกลียดคนอื่นไม่ยอมให้อภัยเขา เราลองวางของหนักๆลงมือเราก็จะเบากายเราก็จะเบายังไม่พอนะครับใจเราก็จะเบาสบายไปด้วย เพราะฉะนั้นมันอาจจะพูดง่ายแต่มันก็ทำยากแต่ก็ไม่ได้ความว่ามันทำไม่ได้ทำได้ที่ทำไม่ได้เพราะท่านผู้ชมไม่ลองทำมันจึงทำไม่ได้ มันคิดว่าทำได้มันก็จะทำได้ ข้อที่หก ด้วยการสวดมนต์ สวดมนต์อย่างง่ายก็บทพุทธคุณ อิติปิโสสวาขาโตสุปฏิปันโนเริ่มตั้งแต่อรหังสัมมา แล้วก็ตั้งนะโมสามจบ สวดบทพุทธคุณที่เรา คุ้นเคยกันสมัยเป็นเด็กนะฮะ สวดได้อยู่ละ บางท่านก็เก่งขึ้นมาหน่อยก็สวดบทพาหุง และก็บทมหามหากรุณิโก บางท่านเก่งชำนาญก็บทพระคาถาชินบัญชร หลายท่านที่อู้เชี่ยวชาญก็สวดบทธรรมจักรปวัตตนสูตร บางคนที่เก่งๆชำนิชำนาญก็สวดยอดพระกันไตรปิฎก ก็เป็นกุศลทั้งนั้นท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้นจะเริ่มสวดบทอะไรก็ เริ่มสวดจากบทง่ายๆที่เราคุ้นเคย อย่างน้อยก็บทพุทธคุณกับบทพาหุงมหากาเนี่ยพื้นฐานไว้ นะเพราะการสวดมนต์เป็นการเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนา เป็นการศึกษาภาษาธรรมภาษาบาลีภาษาคนให้เชื่อมโยงกัน เป็นการส่งเสริมคุณภาพจิตของเราให้มามีสมาธิในขณะที่เราสวดมนต์ เป็นการลดละกิเลสความโลภความโกรธความหลงให้มันเบาบางลงเพราะในขณะที่เราสวดเนี่ยท่านผู้ชมความโลภมันไม่มาแทรกแซงไม่เกิดขึ้น ความโกรธเกลียดคนนู้นคนนี้มันก็ไม่มีอาการ มากับ กระตุ้นหรือมีแรงผลักให้มันเครียดมากขึ้น ไม่หลงนู่นหลงนี่มีสติมากขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นกุศลเป็นความดีที่สามารถทำได้ นะฮะโดยไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมายเพียงแต่สละเวลาเกียรติเวลาหรือแบ่งเวลาไปหาธรรมะบ้างแล้วธรรมะก็จะคุ้มครองเรา และก็เป็นการทำบุญอย่างง่าย ข้อที่หก บุญอย่างง่ายที่เราสามารถทำด้วยตัวเองก็คือการแผ่เมตตา เมื่อเราสวดมนต์ภาวนาทำสมาธิแล้วก็แผ่เมตตา อย่าลืมแผ่เมตตาให้ตัวเองด้วย หลายคนชอบแผ่เมตตาแต่ให้คนอื่นให้สัตว์อื่นแต่ไม่ได้แผ่เมตตาให้ตัวเอง ก็เรียนรู้ที่จะแผ่เมตตาให้ตัวเองเช่นอหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุขอหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร นั่นคือ ตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งดีเนี่ย มันเกิดขึ้นกับเรา และตั้งจิตอธิษฐานให้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันเบาบางจางหายจากกายจากจิตจากชีวิตเรา เรียกว่าให้ตัวเองรู้สึกดีพูดกับตัวเองให้พรตัวเอง เรียกว่าแผ่เมตตาให้ตัวเองและนอกจากนั้นก็ตั้ง ตั้งจิตตั้งใจ นะแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์น้อยใหญ่เทพาอารักษ์ญาติพี่น้องล้มหายตายจากทั้งหลายทั้งปวง เป็นบุญเป็นกุศลที่ทำไม่ยากหรอกท่านผู้ชมทั้งหลายที่มันยากเพราะเราไม่ได้เริ่มทำนั่นเองเพราะฉะนั้นจึงขอเชิญชวนท่านผู้ชมทั้งหลายเริ่มทำบุญอย่างง่ายๆด้วยตัวของเราเองและเราจะเห็นว่าบุญไม่ใช่เรื่องที่ ลำบากยากเข็นอะไร ทำได้ง่ายด้วยตัวของเราเอง เพราะบุญนั้นเมื่อใครทำไว้ดีศึกษาดีปฏิบัติดีบุญย่อมรักษาปราชญ์ท่านจึงกล่าวไว้ว่า ยามป่วยบุญช่วยให้หาย ยามแหนงหน่ายบุญช่วยให้รัก ยามพลัดพรากบุญช่วยให้พบ ยามประสบเคราะห์หามนามร้ายบุญช่วยให้รอดและปลอดภัยยามประสบอันตราย บุญช่วยให้โชคดีมีชัย ยามเดินทาง ไกลบุญช่วยให้รอดและปลอดภัยถึงที่หมายอย่างสวัสดิภาพสาธุโขโมทนาพาให้ชื่นกิจราบรื่นปรีเปรมเกษมสันอายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวันทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ยเมตตากดไลค์กดแชร์กดติดตามเจริญพร